ไอ้มันเร็วกว่านี้ไหม
ได้ทั้งนั้นนะครับ
แต่ว่า58วิแป๊บเลย
ครับ
ลักษณะ แต่กล้องตัวนี้มันไม่ได้ชัด มันก็เลยไม่ค่อยชัด
ปกติอาจารย์ไม่มีใช่ไหม
อาจารย์รับอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
อืม
นอน ไม่รู้ แกตื่นขึ้นมาถึงนี้แกรับแกเปิดกุฏแล้วแกนอนต่อ
ครับ
มาก็ไม่เอาเลยเลยจี
ไม่เดินเข้าทางข้าง เนี่ย โอเค เดี๋ยวหยุดก่อนครับ อืม ก็ไปขับต่อเลย ซึ่งเราไปเลยดีกว่า
มันรู้ว่ากล้องอยู่ไหน
อืม
มันจอดระหว่างกลอง ระหว่างกลองสองกลองมันจอดเลยตอนใส่ไหมมันจอดที่ตอนกระโทนนะ
ครับ
มันจอดที่ปีจอดอะ
ครับ
ปีจอดก็ปีแม่ที่ประตูนะ
กันดำครับ
มัน แต่ที่ประตูจอดมันจะไม่เห็นกลองอะ
อืม
เดี๋ยวมันก็ออกรอบทางเดิม กองห้องเตะหน้าบ้านไม่ได้เรือนะ นั่นนะ
รถ
ไม่เคยเห็นเข้ามาเลยครับ
ผมนอนนั้นอันหลังง่ายเลย
ไม่
อันน้ำ
เอาของไอ้ดูของไอ้ แกสั่งว่าตามตัวตัดนะ แต่เป็นคือรีบประทุมคือรีบประทุม
เป็นเปล่านั่งเปล่าอะไร
เอานักมาแต่หลวง
เปล่าแบบนี้เป็นหลักๆนะ
ผมคงดื่มแล้วไหมที่ขึ้นราคาไหม ไม่ลดเหรอ
ตึง แกว่าโอ้ไหนไม่จะรับที่วะ
เจ้า
เนี่ยว่าไปคุณรู้เดียวดิ ไอ้กูอยู่กับลังกูแล้ว
ต้องปั้นมาว่าต้องปั้นเต็มไม่ว่าหรอกแต่ว่าลูกแกป้าแกกว้างกันเลยว่าปั้นเนี่ยนะลูกกว้างกันเลยถึงเรื่อยเด็กน่าดูเราแกที่ไหนกว้าง นะ ที่มาไหนอ่านมาอ่านจบ มาไกลไม่เป็น
ก็จะเล่นปานเนี่ยนี่
ไปเดี๋ยวเล่นบ้าน
ป้าจังเปล่านี่นะทราบน้อยเดี๋ยวเปล่า ไม่มาช่วงวันว่าบ้า
อ๋อคือทอดวอนตั้งไว้ใช่ไอ้ทอดนี่ไว้
ทอดแคว้นนะ
ทอดแว้นไว้
ทอดแคว้นแต่การพอมันนอนตรงนั้นเนี่ย เห็นไหม
ตี10เลย
คือเจงตีแกตัวปุ๊บดีแต่โดยตี
ตีเก้า
กับก็ตีเก้า นี่คือตีเจ็ดเรื่อย
แต่ประจำที่ของแก
ๆนี่ร้อง
ได้
ไอ้ตัวเจอตัวไม่เลยติดไว้ในนี้เลย
ติดจะปล่อยจนโอเคตัวเดียวกับลุยแล้วถึงไม่เต็มเป๊กอยู่โต๊ะแล้ว
จ้า เหลือง
นั่นแหละผมเนี่ยพวกเล็กกว่าคนเลยผม
กับโต๊ะแล้วนี่ บอกก็
ว่ามัน
เราจ้ามกลางแล้ว
อาชีพมันเดินบ่ายๆไม่ติดได้เลย
สามครั้งเลยครับ
จ้ามกลางแล้วนี่ก็พง
ตั้งเล็กเอามันเอาแบบไหน
แบบนั้นเลยแบบเดียวเดิมนี้
แต่ที่สองก็เหมือนกัน
เหมือนกันพอการที่ทำก็นี่เหมือนเดิมไหมเนี่ยเรา
ลวกมาจากนี้เลยครับ
อันนี้เปล่า
ลวกในนั้นเลย
แคว้นมาเดี๋ยวนู้น
แต่ว่าแคว้นนะไม่
โอ้เฟ้น
แกนอน
ใจอยู่
โอ้เฟ้นไว้ครับ
ตรงนี้
แต่แคว้น
เดินกาวถึงก็เอาเลย
น้องมาน้องพวกแคว้นเราเกตาโอ้ตัวนั้น
ครับครับ
เป็นตอนจะบงแคว้นถึงมานอนตรงนี้นอนกลุ่มปลากลุ่มไรก็รับมาแต่ว่าลุงยกขึ้นชั้นกาก้อย
นอนไหน คนตกเล็กๆนี่ตัวคนร่วงเนี่ย
มายุ่มรถกันนี้ใกล้
เลยนอนเล่น
นั่นเลยเนี่ย หกหนึ่งอันนี้แต่ว่ามันต้นปีรู้ทุกวันนะ
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้น
ได้เดือน